สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ ครับก็ผมต้องรีบออกคลิปติดๆกันเลยนะครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าคลิปตกปลาเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆตั้งใจแกล้งผมหรือว่าเพื่อนๆอยากจะ รู้ผลทดสอบ ว่าให้ผมลองตกเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย คนดู100วิวนะ ตอนนี้ยอดไลค์ไป30แล้วนะเพื่อนๆนะฮะปกติ มันไม่ถึงขนาดนี้นะครับ <laughs> นะครับ ก็แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆช่วยกันไลค์นะฮะผมก็อยากจะทดสอบเยอะๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ไลค์กันเข้ามาเลยเต็มที่นะครับผมเท่ายอดเท่าไหร่ผมก็จะเอาเท่านั้นแหละนะครับไปซื้อเหยื่อตกปลามาให้กับเพื่อนๆทดสอบนะครับมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เรียกว่าหนักกว่าคลิปที่แล้วเองนะเพื่อนๆคลิปที่แล้วผมไปคิดอัตราส่วนมานะมันก็คือว่าปกติผม10วิวเนี่ยผม1ไลค์นะเพื่อนๆ คลิปที่แล้วน่าจะประมาณ 5-6 6-7 วิวมั้งได้1ไลค์นะครับ คลิปนี้มาหนักเลยนะเพื่อนๆก็คือ3วิวได้1ไลค์นะครับแต่เดี๋ยวมันอาจจะเพลาๆลงนะเพราะว่าพอคลิปมันเริ่มห่างๆไปจำนวนมันอาจจะลดลงนะครับแต่บอกว่า ต้องบอกว่าช่วงนี้ เปิดตัวมาเนี่ยแรงเลยทีเดียวเปิดตัวมาแรงนะครับแต่ก็มาครับแรงมาผมก็แรงกลับเหมือนกันนะครับเอาเพื่อนๆใจเพื่อนๆให้ใจผมก็ให้ใจนะครับไลค์กันมาผมก็ เงินก็ตามไปนะครับร่วมกันเข้าไปนะฮะจัดกันเข้าไปนะฮะ สำหรับวันนี้เพื่อนๆนะครับก็จะมา พูดถึงเรื่องวันที่25ตุลาคมที่จะถึงนี้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆทราบเนาะว่าวันที่25นี้เป็นวันอะไร นะครับก็คือเป็นวันเกิดหมู่บ้านของเรานั่นเองครับเพื่อนๆนะฮะครับ ครบรอบ1ปีเพื่อนๆครบรอบ1ปีหมู่บ้าน Morning Moon Village นะครับ เราก็จะมีการทำบุญร่วมกันไม่ใช่นะฮะ ยังนะฮะไม่ใช่ก็จะเป็นการที่ทาง คุณลุงเมเยอร์แหมลืมชื่อจะไปบอกพี่ป๊อปคุณเนนินก็ไม่ใช่นะลุงเมเยอร์นะครับเขาจะมาทำการลดราคาสินค้าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อนๆว่าสินค้าที่คุณลุงจะลดเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีสินค้าชิ้นไหนน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นการลดราคาถึง 20% นะครับแต่บางชิ้นก็ลด15บางชิ้นก็ลด10นะขึ้นอยู่กับราคานะครับสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ วันที่25นี้คุณลุงจะลดราคาสินค้านะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเล็งของของลุงกันไว้ก่อนนะครับว่ามีสินค้าชิ้นไหนที่คุณลุงจะลดบ้างนะครับนานๆคุณลุงก็จะลดทีนะครับ มานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ของที่ลุงเขาจะลดมีดังนี้ครับเพื่อนๆหนึ่งก็คือ Morning Box นะครับกล่อง Morning Box ปกติกล่อง Morning Box นี่คนไม่ค่อยกล้าเล่นนะ ยกเว้นว่าเป็นวานจริงๆนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าราคามัน 200 ลูมิเนาะตอนนี้ 200 ลูมิเนี่ย ถ้าราคาลูมิณปัจจุบันเนี่ยมันก็ตกประมาณกล่องละประมาณ 900 บาทนะเพื่อนๆ กล่องละ 900 บาท ลดไปประมาณ 40 ลูมิก็คือลดไปประมาณ90 บาทนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 800 บาทประมาณนั้นโดยประมาณนะเพื่อนๆอ่ะทีนี้ผมว่าผมลืมไปว่าผมไปดูก่อนว่ากล่อง Morning Box เนี่ยมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ กล่อง Morning Box เนี่ยเรียกว่าโอ้โหของนี่กระจัดกระจายกันเยอะมากเลยเพื่อนๆ ของนี่เยอะมากๆนะ แต่ถ้าบอกว่าเปิดได้ของดีขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆมูลเลยนะของกลายเป็นราคาเป็นหมื่นเลยนะครับ โดยเฉพาะพวกอาวุธนะเพื่อนๆ พวกอาวุธต่างๆเนี่ยถ้าได้ขึ้นมานะ เรียกว่าเพื่อนๆมูลเลยอะแต่ต้องถามว่าสายป่านมันต้องยาว <laughs> หรือดวงมันต้องมานะครับ เพราะว่าเกิดเปิดได้ของแบบเกลือๆมานะ เอาผมดูให้ดูเกลือๆเนี่ย อันนี้อย่างเงี้ย เพื่อนๆได้ Red Apple มา 35 อันเนี่ย เพื่อนๆ แหมหนักใจนะ เอาเท้ากุมขมับเลยนะ ผมบอกเลยนะครับ ราคา 800-900 นะเพื่อนๆ ถ้าจะลุ้นกับกล่องนี้จริงๆนะ ผมว่าต้องลองสัก 10 กล่อง อ่ะ ไหวไหมเพื่อนๆ 8,000 800 8,000 บาท 8,000 โอ้โห หนักอีกเนาะ 8,000 บาท สมมุติได้เกลือมาสัก 7 ใช่ไหม แล้วอีก 1 สมมุติเพื่อนๆได้เป็นSteel Hammer อย่างเงี้ย เพื่อนๆมูลเลยนะ 2% ตรงเนี้ย Silver Hatchet อย่างเงี้ย เพื่อนๆ โอ้โห ไปไกลเลยนะตรงนี้นะSilver Maul อย่างงี้นะ เงี้ย อันนี้ go to the moon เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะ ถ้าได้เป็นอาวุธมา หรือว่าเป็นรองเท้าบูทอย่างเงี้ย leather boot อย่างเงี้ย มูลเลยนะ 2% อัตราเกิดนะครับ ก็อ่ะ เรียกว่าอันนี้ผมขอข้ามนะ ตัวนี้ผมคงไม่เล่นด้วยนะครับ เพราะว่ากล่องหนึ่ง800 นี่ผมก็ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบลุ้นนะ ชอบเสี่ยง อยากจะมูล อยากจะวัดใจนะ มีเงินเหลือๆนี่มาจัดกันไปนะ จังหวะนี้นะครับ เหลือแค่ 160 ลูมิ ประหยัดไปได้ถึง 100 บาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะ มาชิ้นที่ 2 นะครับเพื่อนๆ Bulky Egg ลด 20% จาก 15 ลูมิ เหลือ 12 ลูมินะครับอันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะเพื่อนๆ แล้วก็รวมถึงความน่าสนใจของมันด้วยนะครับ ตัว Bulky Egg นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ตัว Morning Box เนาะเพื่อนๆ Morning Box นะครับ แล้วก็ตัว Bulky Egg ตัวนี้นะครับตัว Morning Box นี่ผมไม่รู้นะว่า ตรงเนี้ยอนาคตเขาจะมีการปรับไหมนะ หรือ Bulky Egg ก็ตามนะ บอกว่าจะขายถึงแค่ 10,000 กล่อง ตอนนี้ไปแล้วประมาณเกือบ 5,000 กล่อง มันยังจะเป็นอย่างนั้นไหม ถ้ามันหมดขึ้นมาจะมีกล่องอื่นมาแทนไหมมีกล่องอื่นมาแทนเถอะ ผมว่านะกล่องนี้มันเกลือเกินนะ เพื่อนๆ มัน <laughs> นะเพื่อนๆดูสิ ได้ tomato seed มา corn seed มาราคา 800 โอ้ยรับไม่ได้เปิดมาน้ำตาจะไหลนะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อนะ Bulky Egg ก็เหมือนกันนะ แต่ Bulky Egg นี่ถ้าหมด ตรงนี้นะแสนฟองนี่อ้าวแล้วถ้าหมดแสนฟองแล้วจะ craft ไข่กันยังไงอ่ะนะครับ ไม่รู้ตรงนี้ เอามาเรียกว่าเล้าอารมณ์เราหรือเปล่านะ ตรงนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ครับ เอามาเล้าอารมณ์คนซื้อหรือเปล่านะ ไอตัวโซกับจำนวนโซเอาเนี่ยนะฮะ นะครับ มาดู Bulky Egg กันเพื่อนๆ Bulky Egg นี่อัตราออก Milky Chick เนี่ยอยู่ที่1ใน4นะเพื่อนๆ อัตราออกคือ1ใน4 ตอนนี้ลุงเมเยอร์ขายอยู่ที่ฟองละราคานะครับ 15 ลูมิ ก็คือประมาณฟองละประมาณ คูณ 4 เข้าไปนะเพื่อนๆ 60 บาท ประมาณนั้นละกันนะ โดยประมาณฟองละ 60 บาทนะครับ โอกาสที่เพื่อนๆจะเปิดได้ Milky Chick แปลว่า 1 ใน 4 สมมุติเพื่อนๆเป็นไปตามทฤษฎีหลักการของคณิตศาสตร์เลย แปลว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องซื้อ 4 ฟอง แล้วจะต้องได้ Milky Chick 1 ได้ Milky Chick มา 1 ตัวถูกไหมก็แปลว่าเพื่อนๆจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด 240 บาท มากกว่านี้อาจจะนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่เอาจุด5มาคิด 240 บาท เพื่อนๆควรจะได้ Milky Chick มา 1 ตัวนะครับ ซึ่ง Milky Chick ก็จะเอาไปทำการ craft เป็นไข่เป็นไก่ต่อไปนะครับ Funny Chick เป็น Happy Chicken เป็น KFC ไม่ใช่แล้ว อันนี้หลุดมานะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าถามจากประสบการณ์ผม และผมไปสำรวจตลาดเมกะแลนด์ไปดูกันนิดนึง เมกะแลนด์เนี่ยตอนนี้ราคาถูกสุดของ Milky Chick นะครับอยู่ที่ประมาณ 222 บาท ผมบอกเลยนะ ใครมาเห็นคลิปนี้หรือใครมาเห็นรีบไปตำผมบอกเลยถ้าใครอยากจะ craft ไก่นะ รีบไปตำตัวนี้มาเลยนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ของผมนะ แล้วเพื่อนๆดูนะ ราคาเนี่ยมันดีดขึ้นไป 300 กว่า 300 400 400 จะไป 500ไปเลย มันมีมุมมอง 2 มุมมองครับเพื่อนๆสำหรับคนที่อยากจะซื้อ Bulky Egg ตรงนี้นะ 1 ซื้อไปเก็งกำไรทำอย่างนี้แหละ เอามาเก็งกำไรขาย ซื้อแล้วก็ลุ้นเปิดมาได้มาทำกำไรขาย ผมเคยทำมาแล้วนะครับ ผมเคยทำมาแล้ว แล้วก็กำไรงามเลยช่วงนั้นอะช่วงที่ เขาฮิต craft ตัวไก่กันนะผมทำขายออกไป 3-4 ตัวเลยนะเพื่อนๆกำไรงามเลยทีเดียว แล้วก็เอาหมุนมาเวียนต่อยอดเปิดต่อยอดเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยจนสักพักหนึ่งพอมันเขาเริ่มเลิกฮิตกันเนาะนะครับ ก็ เอ๊ะทำไมตอนนั้นเลิกนะจำไม่ได้ หรือว่าเราเริ่มเปิดไปแล้วดวงเราเริ่มไม่ค่อยมาอะไรประมาณนี้มั้งเราก็เลยแบบหยุดดีกว่าหยุดดีกว่านะครับเราก็เลยหยุดไปนะครับแล้วตอนนั้นไม่ใช่ลูมิถูกๆนะเพื่อนๆลูมิละ20 บาท อะไรอย่างเงี้ยลูมิละ40 บาทอย่างเงี้ยหนักๆเลยนะตอนนั้นอ่ะก็ เรียกว่าแต่ก็กำไรงามตอนนั้นนะ ทีนี้ตัวเนี้ยหน้าต่ำผมบอกเลย คือตัวไหนที่มันออกตามอัตราส่วนเนี่ยผมว่า หน้าต่ำ เพราะว่าผมจะแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆนะ ผมเคยอยากได้มิลกี้ชิคนี่แหละแล้วผมก็คิดตามหลักคณิตศาสตร์อย่างนี้เลยนะฮะ นะครับแล้วก็ ผมก็เปิดไล่ไปเรื่อยๆผมคิดว่าโอ้ยอัตราส่วน1 ใน 4นะแหม สัก 5-6 ใบมันต้องมีได้นะครับ ปรากฏว่าสุดท้ายผมไปจบอยู่ที่7ใบครับเพื่อนๆครับ เต็มๆเพื่อนๆ7ใบ7ฟองแปลว่าผมเสียเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ7 5 3 5 7 6 420 บาทผมถึงจะได้มิลกี้ชิคมานะเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่อยากลุ้น นะครับมาซื้อที่เมกาแลนด์ไปเถอะนะ ตัวเนี้ยน่าตำสุดๆเลยตัวที่2ก็ยังพอรับได้นะสำหรับคนที่จะไม่ซวยแบบคนที่คิดว่าอาจจะซวยแบบผมขึ้นมาได้นะ7ฟองนะผมบอกเลยนะฮะ นะครับ มีมาแล้วนะครับ เก็บสถิติไว้อยู่นะครับเพราะว่าโอเคอันอื่นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองนะโอเคอาจจะได้มาเป็น mangosteen 2อันเนาะแต่เดี๋ยวนี้ mangosteen มันก็หาได้เนาะหาง่ายเนี่ยเรียกว่าอันอื่นมันเรียกว่าเกลือล้วนๆแล้วกันเพื่อนๆเกลือล้วนๆเลยนะครับได้มาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีผลประโยชน์อะไรหรอกนะครับได้มาถามว่ามันจะเอาไปขายได้ไหมสมมุติว่าผมเปิดมา7ฟองเนี่ยไออันที่เหลือเนี่ยมันช่วยผมแบบรักษาบาดแผลได้ไหมนะผมก็ ต้องบอกเลยว่า แทบไม่ได้เลยนะครับแทบไม่ได้เลยรักษาบาดแผลผมแทบไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นคิดดีๆนะครับว่าจะไปเมกาแลนด์หรือ จะ ลุ้น เรียกว่าดวงคิดว่าดวงตัวเองมาช่วงนี้ดวงตัวเองมาก็ไปซื้อมากันได้ช่วงนี้ลูมี่ไม่ได้แพงด้วยเพื่อนๆนะ60 บาทโอ้ยไก่ผมตอนนั้นนะคาร์ฟตัวนึงเนี่ยราคาเป็นหลักพันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเนี้ย ไม่ถึงแล้วแหละนะครับหลักร้อยหลักอะไรก็น่าจะได้ไก่และลูกเจี๊ยบได้ไก่มาแล้วนะครับเพราะว่า ราคา Bulky Egg มันถูกนั่นเองนะฮะหนึ่งคือราคา Bulky Egg ถูกแล้วก็ราคาของคราฟถูกต่างๆมันถูกนะครับก็ใครยังไม่มีลูกไก่ลูกเจี๊ยบนะก็เหมาะช่วงนี้เอาเถอะนะฮะจะมาลุ้นที่ดวงก็มานะครับจัดไปนะฮะ จะทำธุรกิจก็ลองวัดใจกันไปนะครับมาดูอันถัดไปนะครับเพื่อนๆ Bronze Hatchet เอายังข้ามไปนะครับ Angelic Box ก่อนนะครับ Angelic Box เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ craft ตัวคิวปิดเราต้องการทั้งหมด 10 feather นะครับ ตัวไว้ตัว ขนนกนั่นเอง ขนนางฟ้านะครับ Angelic Box นะครับ Angel Feather นี่ตรงนี้ 35% โอกาส 35% คืออะไรเพื่อนๆ ก็คือ 1 ใน 3 ผมตีไปกลมๆอย่างเงี้ย1 ใน 3 นะครับ แล้วถามว่าถ้ามันพลาดขึ้นมาล่ะ อันอื่นเยียวยาจิตใจเราได้ไหม ไม่ได้นะครับ เยียวยาจิตใจเราไม่ได้นะครับผมเกลือล้วนๆแน่นอนนะ1 ใน 3 ผมก็จัดมาแล้วเหมือนกันทำสถิติมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าน่าลุ้นน่าลองนะ เพราะมันเป็น1 ใน 3 ไงเพื่อนๆ แต่ก็โดนเกลือไปเยอะนะ จนตอนหลังๆเนี่ยผม ก็ไปจบที่เมกาแลนด์คือผมใช้วิธีนี้เพื่อนๆ ผมจะค้นในเมกาแลนด์คือถ้าราคาเนี่ย มันเรียกว่า ช่วงนั้นนะ ราคา ต้องไปดูราคามันก่อน Angelic Box เนี่ยเขาขายอยู่ที่1ลูมินะเพื่อนๆ ตอนนั้นเนี่ยใครขาย 1.5 ใครขาย 1.6 เนี่ยคือเป็นโอกาสเรียกว่า1 ใน 2 เพื่อนๆเพื่อนๆตามผมทันปะ คือว่า สมมุติว่า1ลูมิเนี่ยเขาขายแค่ 1.5 เนี่ย แปลว่าอัตราส่วนของเขาเนี่ย เขาโชคดีมากเลยเขาถึงเอามาขาย 1.5 ได้นะ แปลว่าเขาเปิดไม่ถึงเขาเปิด 2 กล่องเนี่ยเขาอาจจะได้แล้วเขาเลยเอามา ไม่เนี่ยเขาเปิดกล่องเดียวแล้วเขาได้เลยนะเขาถึงเอามาขาย 1.5 ได้นะ สมมุติถ้าเขาเปิด 2 กล่องแล้วเขาได้เนี่ยแปลว่าเขาต้องจ่าย2ลูมิแล้วใช่ไหมเพื่อนๆแปลว่าเขาต้องขายราคา2ลูมิกว่าๆ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยผม มาเหมาเมกาแลนด์เลยนะใครอย่ามาให้ผมเห็นราคา1กว่าๆนะ 1.5 1.6 1.7 ผมซื้อเลยนะครับเพราะว่าแปลว่าคุณโชคดีแล้วคุณเอามาขายคุณก็ make profit ไปแล้วแต่ไอ้ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยผมไม่รู้แล้วว่า <laughs> คนขายจะมาขายที่ราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าอย่าหลุดมาให้ผมเห็นนั่นเองนะฮะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราส่วนมันคือ1 ใน 3 ใช่ไหมเพื่อนๆสมมุติว่าเพื่อนแปลว่าราคามันควรจะเป็น3ลูมิ up เท่านั้นเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นนะใครมาขายขนนางฟ้านะอยู่ที่2ลูมิ2ลูมิกว่าๆเพื่อนๆต้องซื้อเลย นะครับสำหรับคนที่จะเอาไป craft ตัวคิวปิดนะครับอันนี้คือข้อแนะนำไม่งั้นไม่เชื่อไปดูที่เมกาแลนด์กันนะครับเพื่อนๆว่าเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเขาจะขายกันต้องขายกันที่ คือขายกันที่อัตราส่วนก่อนแล้วบวกขึ้นไป เพื่อนๆนึกออกเนาะอย่างเช่นเนี่ยอัตราเกิดมันคือ3กล่องเกิดทีใช่ไหมแปลว่าเขาต้องจ่ายไปละ3ลูมิ ใช่ไหมเพื่อนๆเขาก็ต้องขาย3กว่าๆแล้วแหละอย่างเงี้ยใช่ไหม จะมานั่งขาย2ลูมิเนี่ย หายแวบเลยเชื่อผมสินะเพื่อนๆลองดูนะจะทำธุรกิจขายขนก็ได้นะครับหรือจะมา อยากจะเปิดลุ้นเองก็อันนี้ก็ลองดูนะเพื่อนๆลืมอีกแล้วก็คือว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ลูมิเพื่อนๆเงินเพื่อนๆนะดูแลรักษากันเอาเองด้วยให้ดีนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ผมมาแชร์ประสบการณ์นะฮะ ว่าตอนหลังๆเนี่ยผมก็ไม่เปิดเองเหมือนกันนะตัว Angelic Box ผมมานั่ง แต่พอดีมันช่วงเนี้ยมันเลิกไฮแล้วอะทั้ง ลูกเจี๊ยบเนาะทั้งแบบคิวปิดเนาะแต่ถามผมว่ามันมีประโยชน์ไหมอ่ะมันก็มีประโยชน์นะเพื่อนๆอย่างคิวปิดเนี่ยมันช่วยเพิ่มผลผลิตได้ quantity ได้นะทุกวันนี้ผมยังชอบใจอยู่เลยใครที่เล่นยาวๆอ่ะผมบอกเลยว่า ไก่กับ นางฟ้าเนี่ยกับคิวปิดเนี่ยต้องมาต้องมีนะครับใครที่แบบเล่นยาวๆแบบกะว่าจะอยู่กับเกมนี้ไปนานๆเนี่ยมันใช้แล้วมันคุ้มนะระยะยาวมันคุ้มแล้วช่วงเนี้ยราคามันถูกน่าเล่น นะครับ ผมเนี่ยไปเล่นตอนราคามันแพง นะฮะก็ต้องรอมันกลับมาแหละเรื่องของราคาลูมี่ราคาครับนะครับโอเคครับไปกันต่อนะเพื่อนๆกล่องต่อไปนะครับของต่อไปBronze Hatchet Bronze Maul นะครับ Bronze Mate อันนี้ก็คือพวกของอาวุธต่างๆนั่นเองเพื่อนๆนะฮะอาวุธต่างๆถามว่าควรจัดไหมนะครับ บอกได้คำเดียวเลยนะครับเพื่อนๆว่า ต้องจัดนะฮะเพื่อนๆต้องจัด ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆไม่จัดไม่ได้นะฮะเพราะว่า นานๆทีนะ เราถึงจะมีโอกาสนี้นะเพื่อนๆจะลุ้นเองก็ น่าลุ้นนะครับจะไปซื้อจากคนที่เขาแบบ มันหายาก ลองไปดูกันสักหน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นขวานแล้วกันเพราะคนชอบเล่นขวานใช่ไหมBronze Hatchet อ้าวไม่มีใครไม่มีตีบวกเลยเหรอ ตีบวกไปหมดแล้วเหรอ เอาจริงดิเดี๋ยวก่อน <laughs> ตีบวกกันไปหมดแล้วเหรอครับเดี๋ยว <laughs> งงเลยนะเนี่ย เอาไม่มีของด้วย ไม่มีใครขายหรือเปล่าเพื่อนๆเฮ้ยไม่มีใครขายเหรอเดี๋ยว เราไป search กันแบบ advance กันดูนะ อะไรนะ ขวานใช่ไหม axe อะไร Bronze Hatchet เอามาดูสิมีคนขายไหม ถ้าขึ้นโหลดมอนี่แปลว่าไม่มีนะเพื่อนๆ ไม่มีคนขายนะ หรือถ้าตรงนี้ผมผิดพลาดอะไรเพื่อนๆลองบอกมานะแปลว่าไม่มีใครขายลองดูอันนี้หน่อยแล้วกัน เป็นขวานแล้วกันเนาะ hammer นะ หรือเมาใช้คำว่าเมาไหม ไม่มีนะเขาใช้ hammer แน่เลย เราก็ต้องการเป็น Bronze Maul นะฮะ อันนี้คือของลุงเมเยอร์ ไม่มีใครขายเหรอเพื่อนๆ อ้าว มหัศจรรย์แล้วสิ แปลว่าเขาเก็บไว้ทำกันเองแล้วอะไว้ใช้กันเองแล้วอะนะครับ ไม่มีใครขายนะฮะเนี่ย อันนี้ลอง search Bronze Maul ดูว่า โอ้โห ขาดตลาดครับเพื่อนๆ ไม่มีใครขาย อาจจะต้องไปดูในเพจ Facebook กลุ่มตลาดค้าขายต่างๆนะเพื่อนๆ สรุปคือไม่มีใครวางขายนะ ไม่มีใครวางขายเลย เมื่อก่อนนี้มันจะมีการวางขายในลักษณะนี้เพื่อนๆ เปิดมาแล้วได้บวก2 ไม่พอใจยอมขายขาดทุนไปที่100ลูมิ110ลูมิบ้าง เพื่อที่จะมาลุ้นเปิดใหม่นะครับ ยอมขาดทุนนิดหน่อยเพื่อจะเอาให้ได้บวก3นั่นเองนะครับ เพราะว่าอัตราการได้บวก2 กับบวก3เนี่ยผมไม่รู้นะ แต่คือแม็กซ์สุดมันคือบวก3คือตัวที่ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อมันไม่มีขายในเมกาแลนด์เนาะเพื่อนๆ ก็ต้องคงอาจจะต้องมาลุ้นเปิดตรงนี้นะครับ ครับเพื่อนๆก็ต้องไปลุ้นแหละว่ามันจะได้ออกมาเป็นบวก2หรือบวก3เนาะเวลามาซื้อกับเมเยอร์นะครับตัว Bronze Hatchet ตัวนี้นะ ก็ลดไป เท่าไหร่นะ 10% ใช่ไหมตัวนี้นะครับ 10% นะครับขอโทษนะ 15% เพื่อนๆก็คือเพื่อนๆจะประหยัดไป18ลูมินะครับประหยัดไป18ลูมิก็คือประมาณ เกือบ90 บาทนะครับเกือบ90 บาทประมาณนั้นเนาะ เพื่อนๆก็คนไหนสนใจก็มาตามกันไปนะครับแต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนาะเลเวลยังไม่ถึงนะเพื่อนๆผมก็ขออนุญาตโฆษณาแล้วกันนะถือว่าอาจจะเป็นการช่วยเหลือช่องด้วยเส้นทางหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าเพื่อนๆต้องรับให้ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันได้ออกมาเป็นบวก2นะคือผมเนี่ยเคยรับอย่างเงี้ยทีนึงแล้วคือว่าอย่างนี้ฮะเพื่อนๆเพื่อนๆบางคนเนี่ยเลเวลไม่ถึงกับ The Mayor นะครับ ก็เลยจะฝาก ช่วย ซื้อให้หน่อยนะครับผมก็เปิดเคยนานแล้วล่ะนะครับหลายเดือนแล้วก็ผมก็เปิดคลิปรับ ซื้อตัว Bronze Hatchet Bronze Maul แล้วก็ Bronze Made นี่แหละนะครับแต่ว่าผมก็จะอัดคลิปส่งกลับไปให้ด้วยว่าเนี่ยผม ได้รับเงินมาจากเพื่อนๆเนาะแล้วผมก็มา craft ให้ดูว่าเนี่ยมันได้ออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับไม่มีการสลับสับเปลี่ยนสินค้าอะไรยังไงเด็ดขาดนะครับได้ยังไงได้อย่างนั้นนะครับซึ่งไอ้ครั้งนั้นเนี่ยผมได้บวก2ไง ผมก็ fail นะ ผมก็ไม่คิดว่าดวงผมเนี่ยมันจะซวยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือแบบเราก็อยากให้เพื่อนๆแบบ happy กลับไปนั่นแหละทุกๆคนนะครับเป็นสมาชิกท่านผู้หญิงด้วยนะครับผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ผมช่วยซื้อให้นะครับอาจจะยังเปิดเลเวลเองไม่ไหวนะเพื่อนๆต้องรับให้ได้ก่อนนะครับว่า เพื่อนๆต้องรับบวก2ให้ได้ ถ้ามันเกิดเหตุอย่างนั้นจริงๆนะครับผมคิดราคาค่า ใช้จ่ายตรงนี้นะในการที่จะมาซื้อแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งกลับให้เพื่อนๆนะครับในการ ต่างสิ่งต่างๆนานานะค่าโอนของอะไรผมรับหมดนะก็คือ5ลูมินะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยวผม ให้ติดทักผมมาในกลุ่มแหละทักผมมาในกลุ่มในเพจของ Facebook นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับใต้คลิปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆส่วนSilver Cape นี่ผมยังซื้อไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มีส่วนลดของเรื่องราคามาเกี่ยวข้องนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีผลทั้งหมดก็แล้วทีนี้ก็จะมาจากตัวอุปกรณ์อาวุธตรงนี้นะเพื่อนๆมันก็จะมาส่วนของ Health Potion Health Lesser Potion ตรงเนี้ยผมยัง เพื่อนๆลองพิจารณาคิดเอาเองนะคือปกติผมจะ craft เองไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมจะไม่สนใจอยู่แล้วนะครับตรงเนี้ยคือไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่าผม craft เองผมใช้ empty bottle ไป craft กับทางมาทินดาเขานะครับแต่ใครที่ใจร้อนแบบว่า ต้องการเลือดด่วนนี้หรอผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามีคนมาซื้อกับลุงแกมากน้อยแค่ไหนนะตรงนี้นะหรือแบบในสภาวะจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างนี้ถึงมาซื้อแบบว่า ขาดของ craft อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าจะมาซื้อเก็บไว้เลยตุนอะไรอย่างนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามีคนทำอย่างนี้มากน้อยแค่ไหนนะอันนี้ผมไม่ตัดสินละกันนะครับว่าราคาอย่างที่ราคาอย่างเงี้ยมันเหมาะที่จะซื้อไหมนะครับอย่างขวดใหญ่โดยเฉพาะขวดใหญ่เนี่ยที่ตอนนี้โอเครังผึ้งมันอาจจะแพงนะครับแล้วก็ไหนจะใบเขียวอีก2ใบใบแดง2ใบรวมแล้วสิริครับเองกลับมาซื้อตรงนี้ซื้อตรงนี้ถูกกว่าไหมอย่างเงี้ยตรงนี้เพื่อนๆที่ เป็นลูกค้าลุงแกหรือว่าใช้เยอะๆก็ลองมาพิจารณาคิดกันเอาเองดูกันนะฮะแต่ผมเนี่ยคงใช้วิธีการคราฟเองดีกว่านะครับ ถัดมาเพื่อนๆ empty bottle นะฮะอันนี้สำคัญเพื่อนๆ empty bottle นะจาก 0.1 ลูมิเหลือ 0.09 มาผมจะคำนวณให้เพื่อนๆดูเลยนะครับคือตอนนี้ความสนิทของผมเนี่ยกับลุงแกนะครับ ยังขาดอยู่ประมาณ 250 favor ตรงเนี้ยซึ่ง ตัวขวดตัวนี้เป็นตัวช่วยเพิ่มความสนิทที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องซื้อขวดกับลุงแกอีก250 ขวดนะฮะเพราะฉะนั้น250 ขวดตรงเนี้ยถ้าโดยปกติผมจะต้องจ่ายทั้งหมด25 ลูมิเพื่อนๆนะฮะแต่ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์จะลดราคาขึ้นมานะครับมันจะเหลือ 0.09 ใช่ไหมเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ 0.09 คูณเข้าไปนะครับแปลว่าผมจะประหยัด นะครับกับลุงได้อีก 2.5 ลูมินะครับซึ่งนาทีนี้ผมบอกตรงว่าเท่าไหร่ผมก็เอาหมดแล้วนะฮะตอนนี้นะครับนะฮะ รับจ้าง <laughs> ซื้อของยังรับเลยนะครับตอนนี้ ลุงแกประหยัดให้ผมอีก 2.5 ลูมิผมก็เอาเดี๋ยวผมไม่ซื้อขวดแกลุงแกละเดี๋ยวผมรอ เนี่ยนะฮะรอวันที่ 25 นะครับวันที่ 25 นี้นะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ว่าตอนเที่ยงคืนนะ หลังจากที่เขา ปิดปรับปรุงระบบแล้วเปิดขึ้นมานะเพื่อนๆมันถึงจะเกิดอีเวนต์นี้ขึ้นมาได้นะครับ ราคาของถึงจะลดนะครับ แล้วก็จะลดไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนตอนเที่ยงนะครับเพื่อนๆก็ลองวางแผนกันให้ดีๆนะว่า จะ อะไรอ่ะจะเตรียมเงินเส้นไว้เท่าไหร่จะซื้ออะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันมีถึงวันที่ 8 ก็ลองวางแผนกันดูนะครับ ส่วนผมเองนะครับ 1 คือผมเอาแน่ๆคือ Empty Bottle เนี่ยนะครับเพราะผมอยากมีความสนิทกับลุงแกจนถึงเลเวล 3 นั่นแหละ ผมรอมานานละ เรียกว่าโอ้ถึงครึ่งปีไหมเนี่ยนะครับเพราะผมก็ค่อยๆทยอยซื้อของกับแกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบตุ้มเดียวแบบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมน่าจะถอยนะ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ Bronze Hatchet นะอย่างน้อยน่าจะ 1 อันแหละนะครับ เพราะว่าผมมาสายค้อนไงเพื่อนๆ ขวานผมยังไม่มีเลยนะครับ ส่วนไอ้ Bronze Mace นี่รอไปก่อน <laughs> นะครับ เอาไว้ก่อนฮะเอาแค่ Bronze Hatchet กับเอาความสนิทของลุงแกให้ถึง เลเวล 3 แล้วกัน เพราะผมตั้งใจเป้าของผมตัดไปนะ ก็คือว่าตัว Silver Cape ตัวนี้นะฮะ ราคาสูงอยู่เหมือนกัน 240 รูมินะครับ ถ้าตีเป็นเงินบาทตอนนี้ก็ประมาณ 1,000 บาทนะ ตัวนี้สำคัญนะ เพราะว่ามันสามารถช่วยถ้าตีบวก 7 นะ มันเพิ่มช่วยในเรื่องของ Health Power ของเราเนี่ยขึ้นไปเยอะเลยทีเดียวนะ เวลาไปตีบอสนะ เหมาะมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็เป้าของผมไปอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ส่วนเป้าของเพื่อนอยู่ตรงไหนก็ลองคิดพิจารณากันดูให้ถี่ถ้วน ละเอียดนะครับ เงินของเพื่อนๆก็ดูแลรักษากันให้ดีๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ยินดีด้วยกับหมู่บ้านเราที่จะครบรอบ 1 ปีในวันที่ 25 นี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ลาก่อนนะครับไม่ใช่ลาก่อน ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ